สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถสุดคลาสสิกที่กลับมาพร้อมความทันสมัยในยุคใหม่ นั่นคือ Volkswagen Brasilia รุ่นใหม่ล่าสุดรถในตำนานที่เคยโด่งดังในยุค เจ็ดสิบ ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่ให้เข้ากับยุค สองพันยี่สิบหก ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้อย่างลงตัว Volkswagen Brasilia สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความย้อนยุคและความโมเดิร์น ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยไฟเลดทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นคลาสสิกแต่ถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคมและมีความหรูหรายิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบเรียบหรูพร้อมโลโก้ VW ขนาดใหญ่ดูมีพลังและสง่างามตัวถังใช้เส้นสายที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ในแบบมินิมอล ซึ่งสะท้อนความเป็นรถยุโรปคลาสสิกที่เหนือกาลเวลา ภายในห้องโดยสารของ Brasilia สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า เบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงและมีระบบปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay เต็มรูปแบบระบบเสียงรอบทิศทางจาก Harman Kardon ช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ในด้านขุมพลัง Volkswagen Brasilia สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร และรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ให้ระยะทางวิ่งไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ช่วยให้รถมีความนุ่มนวลและมั่นคงมากยิ่งขึ้น เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล สำหรับระบบความปลอดภัยนั้น Volkswagen จัดเต็มให้เหมือนรถหรูระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ทุกเส้นทาง ดีไซน์ด้านท้ายของ Brasilia ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ด้วยไฟท้ายแนวนอนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิก แต่ปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้กว้างและมีพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและการใช้งานได้อย่างลงตัว Volkswagen Brasilia สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการกลับมาที่แฟนๆ รอคอยยาวนานเพราะมันไม่ใช่แค่รถคลาสสิกที่ถูกนำกลับมาผลิตใหม่ แต่เป็นการตีความใหม่ของตำนานให้เข้ากับยุคเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับคนที่ชื่นชอบรถสไตล์เรโทรที่มีสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม นี่คือรถที่ไม่ควรพลาด ราคาคาดการณ์ของ Volkswagen Brasilia สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซินและประมาณ สอง ล้านบาทสำหรับรุ่นไฟฟ้าทั้งนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามตลาดในแต่ละประเทศ แต่ไม่ว่ารุ่นไหนก็ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพ วัสดุและเทคโนโลยีที่ได้รับ สุดท้ายนี้หากคุณเป็นแฟนตัวยงของรถยุโรปคลาสสิกและต้องการสัมผัสความเป็นตำนานในรูปแบบใหม่ Volkswagen Brasilia สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณรถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังสะท้อนจิตวิญญาณของ Volkswagen อย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดทุกสัปดาห์ เราจะพาคุณไปชมรถหรูรถซุปเปอร์คาร์และรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า